สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกับ EM ครับ ที่ว่าเป็นเชื้อจุลินทรีย์นี่นะครับ ที่ซ่อยในการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์นะครับ ครับพี่น้องครับ เป็นหยังผมจั่งต้องพาพ่อแม่พี่น้องมาทำความรู้จักกับ EM ครับ ก็ญ้อนว่าเพิ่นบ่ให้เผาแล้ว บัดนี้เพิ่นบ่ให้เผาแล้ว บัดนี้เศษซากพืชซากสัตว์นะ พวกเฟืองทั้งหลาย พวกหญ้าทั้งหลายนี่นะครับ ใบไม้ทั้งหลายนี่นะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดนายาก ยากจั่งใด ก็มันหลายหลายเฮาก็ไถบ่เข้า แม่นบ่ครับพี่น้องครับ วิธีแก้ก็ผมก็เห็นว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้มันย่อยสลายให้เร็วที่สุด ก็เลยแนมไปฮอบไปพ้อถึงไอ้ EM นี่นะครับ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ซ่อยในการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์ แต่บัดนี้บัด EM นี่ จั่งเฮาไปซื้อมากิโลก็ 60 70 80 ก็แล้วแต่หม่องเนาะครับเนาะ ต่อกิโลหนึ่ง กิโลก็น้อยๆดอกว่า บ่พอลิตรดอกครับ บัดนี้ผมก็เลยว่า เอ้า ถ้าเฮาสิซื้อเอามาใส่นาเฮานี่ แกลลอนส่ำนั้นมันก็คงสิบ่พอนะครับ ถ้าสิให้ซื้อดุๆ ก็คงสิเปลืองเงินครับ คงสิบ่พอครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมก็เลยคิดวิธีหนึ่งก็คือขยายนะครับ ขยายเชื้อ EM นะครับ เสร็จแล้วผมก็เลยนี่แหละครับ เฮ็ดวิดีโอมาแจกพี่แจกน้องเบิ่งครับว่า EM ขวดน้อยๆที่เฮาซื้อมาเนี่ย เฮาสามารถเอามาขยายให้จากแกลลอนน้อยๆเนี่ยครับ เป็นโอ่งเป็นหยังก็ได้ครับ เอาเป็นถังใหญ่ 200 ลิตร 300 ลิตร แล้วแต่ หรือใหญ่กว่านั้นก็ได้ครับ เฮาสามารถเฮ็ดได้ครับพี่น้องครับ ซึ่งมันก็มีวิธีการเฮ็ดของมันอยู่นะครับ ไปพี่น้องครับ ผมสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ จั่งใดแล้วก็พี่น้องก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ เอาครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ อุปกรณ์นี่ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ ก็มีน้ำครับ นี่ครับ มีน้ำครับ น้ำนี่ก็ขอแนะนำให้พี่น้องใช้เป็นน้ำฝน หรือว่าน้ำสระน้ำบ่อเด้อครับเด้อ จั่งสิดีครับ ถ้าถามว่าเอาน้ำประปาได้บ่ ผมก็สิบอกว่าน้ำประปานี่เพิ่นใส่คลอรีนครับ ฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บาดนี้บัก EM ของเฮานี่มันก็เป็นเชื้อครับ มันก็เป็นเชื้อจุลินทรีย์นะครับ พอถืกน้ำประปานี่ก็คงสิบ่ดีปานใดสำหรับเชื้อจุลินทรีย์เฮาครับ ถ้าสิเอาก็คือต้องแช่เปิดไว้ แช่ไว้บักคักไว้หลายๆมื้อพู้นแหล้วครับ ให้มันเชื้อไอ้พวกคลอรีน พวกสารทำความสะอาดทั้งหลายของมันเนี่ยครับ ให้มันสลายไปก่อนนะครับ เฮาจั่งสิเอามาเฮ็ดได้ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็น้ำฝน น้ำสระ น้ำบ่อนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ก็ผมก็ใช้น้ำฝนนะครับ เพราะว่ามื้อนั้นฝนตกครับ ฝนตกก็พอดีผมก็ฮองไว้สองถังพอดีเลยครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็สิเฮ็ดให้มันเบิดทั้งสองถังนี่แหละครับพี่น้องครับ และส่วนผสมต่อไปก็คือ นี่ครับพี่น้องครับ กากน้ำตาลครับ กากน้ำตาลนี่ผมก็ได้ใส่แกลลอนหนึ่งได้ครับต่อถังครับ นี่แหละครับ เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ย มัน ต้องการกากน้ำตาลนะครับ เพื่อเป็นอาหารของมันนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นนี่แหละครับ พี่น้องครับ EM ครับพี่น้อง EM ครับ แกลลอนหนึ่งนี่ผมสิใส่ประมาณ ผมสิเฮ็ดให้มันได้ถึง2ถังนะครับ สิเทแบ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก็สิเท แบ่งให้ได้2ถังครับพี่น้องครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ พี่น้องต่อไปก็สิเป็น ต้นกล้วยนี่แหละครับ พี่น้องต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่ผมก็สิเอามาหั่นครับพี่น้องครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ อาหารของจุลินทรีย์พวกนี้ก็คือซากพืชซากสัตว์ครับ กกล้วยเสร็จแล้วนะครับ พี่น้อง ก็สิเป็นนี่ครับขี้งัวขี้ควายนี่นะครับมื้อนี้เป็น ขี้งัวขี้ควายบ่ได้อัดเม็ดนะครับมันเป็นก้อนเองมันครับแล้วถ้าพี่น้องมีหยัง พวกเนื้อพวกหยังที่มันเน่าในตู้เย็นนะครับก็อย่าถิ่มครับเอามาใส่เลยครับเพราะนี่คืออาหารของEM นี่นะครับ นี่มันสิได้ขยายตัวได้เร็วครับมันได้กินนะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งวิธีเฮ็ดต่อไปครับ อันดับแรกครับพี่น้องเฮาก็ นี่ครับเอา EM นี่แหละครับ นี่ครับ EM ที่เฮาเตรียมไว้เนาะครับพี่น้องเนาะ มาเทใส่ถังครับ นี่ครับ เทเลยอันนี้ก็เทบ่หลายเด้อครับพี่น้อง ครึ่งหนึ่งนะครับ แกลลอนละครึ่งนะครับเพราะว่าประหยัดครับแต่มันก็ เห็นส่ำนี้ครับมันสามารถเฮ็ดได้ จนได้เต็มทั้งสองถังเลยพี่น้องครับ พี่น้องครับหลังจากที่เฮาเท EM เสร็จแล้วนะครับพระรองของเรื่องนี้ก็คือนี่ครับกากน้ำตาลครับพี่น้องครับ นี่คืออาหารหลักชั้นยอดนะครับของ EM นะครับ EM นี่สิมักแฮงครับกากน้ำตาลครับ นี่ผมก็สิใส่ลงไปครับ แกลลอนหนึ่งก็ได้พี่น้องต่อถังครับผมมีใส่นะครับ นี่ครับใส่ถังแรกไว้ บานี้ก็เทเข้าไปครับทั้งสองถังเลยครับเฮ็ดมันพร้อมกันทีเดียวให้มันแล้วไปเลยครับพี่น้องครับบ่ต้องเสียเวลาหลายเทื่อครับพูดก็เททิ้งไว้ครับ พี่น้องครับบัดนี้หลังจากที่เฮาเทกากน้ำตาลเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเฮาก็สิใส่อันนี้ครับพี่น้องครับ ขี้งัวขี้ควายนี่แหละครับพี่น้องครับเห็นก้อนๆจังซี่บ่แม่นอิหยังพิเศษเด้อครับมันทับถมกันหลายบัดนี้มันปล่อยมันแห้งมันก็ เอาจอบไปงัดขึ้นมามันก็เป็นแผ่นจังซี่แหละครับ นี่ครับพี่น้องครับใส่ลงไปเลยครับขี้งัวขี้ควายครับ บาดนี้ต่อไปก็นี่ครับพี่น้องครับต้นกล้วยครับต้นกล้วยที่มันออกเครือออกหยังแล้วนะครับเฮาตัดเครือมันไปแล้วนะครับเฮาก็นี่เอามา หั่นครับพี่น้องหั่นจังซี่แล้วก็ เอามาใส่ครับให้เป็นอาหารของ EM ครับพี่น้องครับ บาดนี้ต่อไปก็สิเป็นพวกนี่แหละครับเศษอาหารครับ นะครับ ที่เฮากินเหลือๆนี่ครับ กินบ่เบิดนี่แหละครับ อาจสิอยู่ในตู้เย็นหรือหยังก็ซ่าง พวกหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ซ่าง ที่เฮากินบ่ทันแล้วมันเสีย แล้วเฮาก็เอามาใส่นี่เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นอาหารของ EM อย่างบักดีเลยครับ โดยเฉพาะพวกเนื้อสัตว์นะครับพี่น้องครับ มันมักหลายครับพี่น้อง เสร็จแล้วบัดนี้เฮาก็หาหยังปิดไว้เลยครับพี่น้องครับ แล้วบัดนี้ก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อครับพี่น้องครับ ค่อยมาเบิ่งไว้หลังครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากผมเฮ็ดไว้แล้วครับ หนึ่งคืนนะครับ ผมกะสิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาเปิดเบิ่งครับ เป็นจั่งใดครับ หนึ่งคืนครับ เป็นจั่งใดครับ ฟองขึ้นเลยแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่การฟองขึ้นนี่ก็คือว่าเชื้อเพิ่นเดินนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เป็นฟองๆจั่งซี้ คือเพิ่นขยายตัวเพิ่นแล้วนะครับ บัดนี้แฮ่งแต่ปล่อยไว้หลายมื้อ แฮ่งแต่เชื้อแฮ่งแต่หลายขึ้นหลายขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ อัน EM ที่เฮาเฮ็ดนี่ครับ แฮ่งแต่ถิ่มไว้หลายมื้อ แฮ่งแต่เชื้อมันแฮ่งแต่หลายครับ ก่อนสิเอาไปใช้ก็ถิ่มไว้หลายๆมื้อก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ในระหว่างนี้พี่น้องก็สามารถหาเศษอาหารครับ พวกซากพืชซากสัตว์ทั้งหลายนี่ครับ เอามาใส่เรื่อยๆครับ เพื่อเป็นอาหารให้ EM มันได้กิน ให้มันได้ขยายตัวไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ แล้วบาดนี้พี่น้องครับ หลังจากที่เฮาตัก EM นี่ไปใส่แล้วนะครับ เฮาก็สามารถที่สิเติมน้ำได้ตลอดเวลาครับ เบิดยามใด ใกล้สิเบิดยามใด เฮาก็เติมแล้วก็ใส่ซากพืชซากสัตว์เข้าไปให้มันได้กินอยู่ตลอดเวลาครับ เอาง่ายๆว่าเฮ็ดเทื่อเดียวนี่แหละครับ ใช้เบิดปีเบิดชาติก็บ่เบิดครับ เติมน้ำ ใส่ซากพืชซากสัตว์เข้าไป เบิดปีเบิดชาติครับพี่น้องครับ บ่ต้องซื้อครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ ได้เบิ่งคลิปของผมแล้ว ก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ จั่งใดผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ติดตาม แล้วก็แชร์ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ